ครับ
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วครับ
พัทยาแล้วค่ะ
ครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับเป็น EP แรกนะครับสำหรับ เพื่อนเที่ยวเนาะ <laughs> ก็เป็นซีรีส์ใหม่นะครับที่ผมตั้งใจที่จะว่าสำหรับการเดินทางไปนู่นไปนี่นะครับ แล้วก็มีเพื่อนร่วมทางไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เป็น EP แรกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ พลุดูงานพลุที่พัทยากันนะครับ ผมก็วันนี้วันที่ 30 แล้วเนาะ30 พฤศจิกาเมื่อวานเห็นคนเยอะมากเลย ตอนนี้มาอยู่กัน ที่ แถวเนี้ย <laughs> บ่าย 3แล้วอ่ะยังไม่ได้ออกจากกรุงเทพเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะถึงที่พัทยากี่โมงเห็นเขาว่าจริงๆแล้วรถติด เขาเรียกว่าไงปิดถนนแต่บ่าย 2:30บ่าย 3แล้วอ่ะซึ่งตอนนี้ยังอยู่นี่อยู่เลยไม่รู้จะเป็นไงตอนนี้ก็เดี๋ยวรอผู้ร่วมทางก่อนนะครับ ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนอ่ะโอเคครับ แล้วก็ตอนนี้มีคนมาเที่ยวด้วยนะครับ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญค่ะ วันนี้เราจะไปดูพลุที่พัทยานะครับ
โอเค ทีเนี้ยเรียกว่าโฟนะโฟกัสหน้าตัวเองอย่างเดียวหรอ
เดินทางบ่าย 3ถึง5 โมงหรือเปล่าไม่รู้ ไปกันต่อยาวๆไปพัทยาครับ
วันนี้เราไปไหนครับ
ไปดูพลุ ปึ้งปึ้งวันสุดท้าย เพราะวันที่29ไม่ว่าง2 ชั่วโมง 17 นาที ถึงกี่โมงมาลุ้นกันนะคะรถจะติดหรือเปล่า
ป่าไว้ไปถึงแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ ครับ
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วครับ
พัทยาแล้วค่ะ ได้ที่นั่งแล้วด้วย ให้ดูบรรยากาศข้างหลัง นี่
Montclair นักชาติล้ำค่าระดับท็อปน้ำแร่แบรนด์โลกและแบรนด์เดียวในไทย
คนเป็นล้านคนเยอะมา
ที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติ
ก
Diamond Taste Award 2024 จากการการันตี 7 ปีซ้อนของเชฟนานาชาติ
เอ้า
Montclair Only
โอเคเดี๋ยวเราจะรอพลุจุดนะครับ จุดแรกมันก็จะประมาณทุ่มครึ่งประมาณนี้เนาะ ใช่ใช่เดี๋ยวเรามารอดูกัน
ครับ
ครับ
The
กินก่อนกินก่อน
Montclair.
<laughs> ตอนนี้ใกล้จะเริ่มแล้วครับ ตอนนี้เวลา 1 ทุ่มตรง ก็เริ่มปิดไฟละ ครับบริเวณหาด แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นพลุนะครับ ประมาณตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้ ให้คุณหญิงเขากินก่อน
มางับอ้วง
<laughs> เด็กอ้วงเด็กอ้วง
งับอ้วงอ้วนจะกินข้าว
นี่ให้ดู
นี
ม่อ่นดองครับม่อนดองม่อนม่อน
เอาไหมเดี๋ยวป้อน
มา ต้องอย่างนี้แล้วสิ อุ้ยมืดอ่ะ
เออไหนเขาเห็นว่ามืดนั่นแหละ
ดีแล้วดีแล้ว
เออดีแล้วเนี่ย
<laughs>
ปิดหูปิดตา
ไปเดี๋ยวมาเจอกันตอนกูมา
อันนี้กดเลย จบเลยค่ะ
โอเค
เพราะวันนี้
หน้าไม่ได้เลยอ่ะ
ถึงแล้ว
<laughs> มาถึงแล้วครับ
โอ้ ย
ยังไงเนี่ย
เราต้องมุมไหนอ่ะเดี๋ยวนะ
นี่มุมนี้สวยเออสวยเลย
อ๋อ โอเค
ให้เราเปิดไว้ก่อน
ไม่คนละมุม
<laughs> อะไรนะ
เดี๋ยว มุมนี้เราต้อง
อ่า